สวัสดีครับแฮนด์บาร์ดัดตัดสบายกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะนะครับที่เป็นตระกูล 411 ทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น NB หรือ RB 411 นะครับ ซึ่งทางร้านเนี่ยได้มีบริการ ประกอบเครื่องเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ก็หลายเครื่องนะครับที่ส่งมอบไป ที่มีการติดตั้งแฮนด์บาร์ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน1 หรือเวอร์ชัน2 เวอร์ชัน3 มันมีเรื่องให้ต้องกล่าวถึงในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ กับเครื่องตระกูล 411 7 เครื่องนะครับที่นำมาประกอบ ซึ่งมันก็มีเพียง 1 เครื่องที่ปกติไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าอีก 6 เครื่องที่เหลือเนี่ยมันมีความปกติผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ เริ่มตั้งแต่สั่งมา 2 เครื่องพร้อมกัน แต่ว่าเปิดกล่องมาเนี่ย ตัวเครื่องรายละเอียดไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า มันมีอยู่จุดหนึ่งที่ทำให้ ต้องคิดหนักเหมือนกัน นั่นคือเวลาประกอบ กกเพลานะครับ หรือชุดก้านเนี่ย เริ่มจะมีปัญหาละ เช่น ที่กกเพลานะครับ ปกติจะมีรูสำหรับยึดน็อต4รู แต่ว่ามันจะมีบาง ตัวนะครับที่เจาะรูมาไม่ครบ ก็คือเจาะมาให้แค่3รู อีกรูหนึ่งเราก็ต้อง ไปเจาะเพิ่มนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือส่งเคลมคืนกับทางร้านค้านะครับ ถ้ามีเวลาแล้วก็รอได้อีกสัก 7-8 วันนะครับ ถ้าเราไม่อยากรอนะครับ แล้วก็คิดว่าทำเองได้ก็ ใช้สว่านนะครับ ขนาด 6.5 มิลหรือ 7 มิลลิเมตรนะครับ เจาะนะครับให้ทะลุทีนี้เราก็จะแก้ปัญหาเรื่อง การเจาะรูที่กกเพลามาไม่ครบทั้ง 4 รูได้เลยนะครับ ถึงจุดนี้เราก็จะแก้ปัญหาเปราะแรกไปได้นะครับ เรื่องรู ไม่ครบ สำหรับปัญหาหนัก ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ รูยึด กกเพลาที่ตัวเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งถ้าดูด้วยตาเปล่าผ่านๆนี่ก็เหมือนจะปกตินะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าลงลึกในรายละเอียดเนี่ย โดย ทำการใช้เวอร์เนียเนี่ยวัด ระยะห่างระหว่างรู ยึด กกเพลา จากด้านซ้ายมาด้านขวานะครับ มันจะได้ประมาณสัก 65.4 มิลลิเมตรนะ ซึ่งเป็นระยะที่ผิดไปจากค่ามาตรฐานประมาณ 1 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งแม้จะแค่ 1 มิลลิเมตรน่ะ มันจะส่งผลกระทบนะครับ คือทำให้เราไม่สามารถ ใส่น็อตได้ครบทั้ง 4 ตัวนะครับ ซึ่งมันจะเบียด ตัวกกเพลาเองนะครับ โดย ทั้ง 6 เครื่องที่มีปัญหานะครับ ก็คือจะเจอในลักษณะเดียวกันเลยคือ 2 รู ด้าน ฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อมองจากด้านหน้าเครื่องเข้าไปเนี่ย บนและล่างเนี่ยจะเบียดนะครับ เมื่อเราทำการขยายดูเข้าไปใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นว่า มีรอยเกลียวจากตัวน็อตเนี่ย เข้าไปเบียดกับตัว กกเพลาเองนะครับ พักปัญหาไว้ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วมาดู ตัวเครื่อง 411 ที่เป็น รุ่นมาตรฐานนะครับ ซึ่ง จะมีระยะรูระหว่างน็อตนะครับ อยู่ที่ประมาณ 66.4 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งมากกว่า เครื่องที่เป็นปัญหาอยู่เพียงแค่ 1 มิลลิเมตรนะครับ แต่ด้วยความแตกต่างเพียง 1 มิลลิเมตรเนี่ย มันทำให้ สามารถประกอบกกเพลาเข้ากับชุดตัวเครื่องได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ก่อนที่จะแก้ปัญหานะครับ เราก็มาดูที่ส่วนของ กกเพลาก่อนนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าจะมีอยู่ 2 ส่วนหลักๆ คือส่วนของ จานคลัตช์และก็ตัวกกเพลาเองนะครับ ซึ่งที่กกเพลาเนี่ยมันจะมีการกลึงบ่าเหมือนเป็นร่องริมขึ้นมาให้เรานะครับ เพื่อที่จะไปประกบกับส่วนที่เป็นส่วนเครื่องนะครับ ซึ่งจะประกบเข้ากันได้พอดีแล้วไม่ขยับไปเขยื้อนแล้วก็ได้ศูนย์กลางพอดีนะ ฉะนั้นถ้าเราทำการแก้ปัญหาเรื่องรูน็อตไม่ตรงนะครับ ด้วยการขยายรู ที่กกเพลาให้ใหญ่ขึ้นเนี่ย มันก็จะไม่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการ ได้ศูนย์หรือไม่ได้ศูนย์ของกกเพลาเมื่อเราประกอบเข้าไปนะครับ ฉะนั้นวิธีการก็คือ อย่างแรกคือเราต้องใช้ตะไบนะครับ ตะไบกลมนะครับ ค่อยๆตะไบ รู ขยับเข้ามาด้าน ตรงกลางของกกเพลานะครับ เพื่อให้ ลดการเบียดของน็อตลงไปนะครับ เมื่อทำเสร็จรูที่ 1 ก็มาเริ่มแก้ไขในส่วนของรูที่ 2 นะครับ ก็ พอได้แล้วก็ครบแล้วนะครับทั้ง2รูทีเนี้ยในการ ตะไบเนี่ยเราก็จะแก้ปัญหาเรื่องการยึดน็อตได้ มันก็จะสามารถใส่น็อตได้พอดี แต่ก็จะมีปัญหาตามมาอีกอย่างนึง นั่นคือ เนื่องจากว่าน็อตที่ใช้ยึดกกเพลาเนี่ยเป็นน็อตติดแหวนนะครับ มีแหวนสปริงและก็แหวนอิมแปคในตัว ฉะนั้นมันจะมีฐานที่กว้างกว่ามากปกติเนี่ย มันก็จะไปติดที่ส่วนโค้งของตัวกกเพลานะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเจียออกด้วยครับ ก็วิธีการเจียนะครับ ก็มีหลากหลายวิธีนะครับ อย่างแรกก็คือใช้ จกหัวเจียกากเพชรนะครับนี่ค่อยๆเจียไปนะครับ แต่ว่า มันช้านะครับ ก็เลยหาวิธีด้วยการใช้ดอก end mill นะครับของเครื่อง milling เนี่ย เอามา ติดตั้งกับ สว่านไร้สายนะครับ แล้วก็ปรับโหมดเป็นสว่าน แล้วก็จัดการ เหมือนดอก milling นะครับค่อยๆเซาะไปนะครับ ซึ่ง ช่วยให้ทำงานได้เร็วมากนะครับ แล้วก็สะดวกด้วยไม่เสียเวลามากนะครับ ที่จะ เซาะร่องบนกกเพลาเพื่อทำบ่าให้รองรับตัวแหวนสปริงและก็แหวนอีแปะ ของน็อตที่ใช้ในการยึดกกเพลานะครับ สำหรับปัญหาในส่วนนี้เนี่ยได้คุยกับทาง บริษัทที่นำเข้า 3 บริษัทนะครับที่สั่งเครื่องมาทดสอบดูนะครับ สุ่มว่า มันจะมีปัญหาเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็ทั้ง 3 บริษัทก็ ปัญหาเดียวกันครับ เพราะว่าเป็นเครื่องแบบมาจากโรงงานน่าจะโรงงานเดียวกัน เมื่อเรา เซาะ บ่านะครับที่กกเพลาได้พอดีเนี่ย เราก็จะสามารถ ขันน็อตยึดกกเพลาได้ พอดีนะครับ นั่นก็คือทั้งแหวนสปริงและก็แหวนอีแปะเนี่ยจะมีพื้นที่ ที่ รองรับนะครับ แล้วก็กด ตัวกกเพลาให้แนบสนิทเข้ากับตัวเครื่อง 411 จริงๆนะครับ ทีนี้ก็ใส่ได้ครบทั้ง 4 ตัวแล้วครับ ก็ พร้อมนำไปประกอบในขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราประกอบกกเพลา เสร็จนะครับเพราะฉะนั้นก็พร้อมที่จะติดตั้งไม่ว่าจะเป็นแฮนด์บาร์ standard จากโรงงานเองก็ตามนะครับ หรือจะเป็นแฮนด์บาร์ ดัดเวอร์ชัน1นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันพื้นฐานเนี่ย ก็จะได้อารมณ์ออกมาประมาณนี้นะครับ หรือจะขยับไปที่เวอร์ชัน3 ก็ได้นะครับสำหรับแฮนด์บาร์ดัดตัดสบายก็จะได้ อารมณ์แบบ ค่ายดังนะครับ Husqvarna นะครับ ที่ติดตั้ง V3 บน stem นะครับ สำหรับ เครื่องตัดหญ้า 411 นะครับ ในช่วงนี้เนี่ย 2 เดือนที่ผ่านมาแล้วก็อาจจะอีกเดือน 2 เดือนแล้วอีกไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้จนกว่าจะขายหมดแล้วกันนะครับ ก็ใครที่สั่งซื้อเครื่อง 411 ในช่วงนี้ก็อาจจะเจอปัญหา ในส่วนของรูน็อตกกเพลาไม่ตรงนะครับ ก็ อาจจะใช้วิธีการนี้นะครับในการแก้ปัญหานะครับ ถ้าสนใจ อะไหล่ทางเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฮนด์บาร์ไม่ว่าจะเป็น stem เนี่ยก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ Lazada ร้านเพิ่มพูนสุขช็อปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ